สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำกัวซาหน้านะครับผมกัวซาหน้าเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยเช่นทำให้เลือดลมบริเวณใบหน้าเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นรวมถึงน้ำเหลืองด้วยนะครับและจากประสบการณ์ของตัวผมเองเนี่ยมันจะทำให้สิวและรอยแผลเป็นของสิวเนี่ยหายไวขึ้นด้วยครับ ส่วนวิธีการขูดนะครับก็เริ่มจากการใช้ครีมหรือว่าใช้น้ำมันทาบริเวณที่ใบหน้าก่อนเพื่อให้มันหล่อลื่นนะครับ โดยส่วนตัวผมจะชอบใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับผม ก็เริ่มจาก ทาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไปที่ใบหน้าก่อน ทาไปทั่วๆช่วยให้มันหล่อลื่นนะฮะไม่ให้ผิวถลอกเวลาขูด แล้วก็ต่อไปคืออุปกรณ์ก็ของผมนิยมใช้เขาควายแต่จริงๆแล้วส่วนมากเนี่ยคนเขาจะสามารถใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ขอบเรียบและไม่มีคมถ้าสมมุติใช้หยกได้ก็ดีครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างอ่อนโยนกับผิวหน้านิดหนึ่งฮะแต่ของผมไม่มีหยกผมก็จะใช้เขาควายขูดโดยเริ่มจากส่วนแรกคือบริเวณหน้าผากนะครับบริเวณตรงนี้ให้ขูดขึ้น น้ำหนักลงเนี่ยให้ ไม่แรงมากจนเกินไปทำบนบริเวณใบหน้าไม่อยากให้รอยแดงขึ้นหรือว่าไม่ให้ซาขึ้นนะครับเพื่อต้องการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดเฉยๆนะครับ ขูดขึ้นแบบนี้ ให้ผิวมันขึ้นแดงนิดหน่อยครับแต่ไม่ให้รอยแดงมันขึ้นณตำแหน่ง หนึ่งเนี่ยขูดปริมาณ 5-10 ทีก็พอแล้วครับ ถ้าจุดไหนมีสิว สามารถลากผ่านได้แต่ว่าให้ลากผ่านด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาครับ แต่ก็ไม่ให้มันเบาจนเกินไปแต่ก็พยายามอย่าให้มันเจ็บนะฮะ ขูดลงน้ำหนักอย่าลงแรงมากลงพอดีพอดีครับให้มันมี เป็นรอยแดงๆเคลื่อนผ่านแค่นี้ก็พอแล้วครับ หลังจากบริเวณกลางหน้าผากเสร็จแล้วเนี่ยก็มาทางด้านส่วนซ้ายของใบหน้าทิศทางคือขูดจากตรงกลางออกมาทางซ้ายนะครับ ก็หลักของมันคือขูดไปทิศทางเดียวอย่าขูดไปไปมามาแบบนี้ครับผม ต่อไปก็ลงมาที่บริเวณคิ้วฮะก็ขูดตั้งแต่คิ้วตรงเนี้ยเริ่มลากให้เลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ครับ จากประสบการณ์ของผมก่อนที่จะเคยทำกัวซาตอนที่ทำกัวซาครั้งแรกเนี่ยพอเริ่มขูดลงไปที่ชั้นใต้ผิวหนังอ่ะมันจะมีเป็นหลุมมันจะเป็นคลืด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 เหมือนเป็นผังผืดเกาะอยู่พอขูดไปนานๆมันก็จะค่อยๆสลายตัวไปอะครับหน้าก็จะค่อยๆดีขึ้นฮะ ก็บริเวณต่อไปก็คือ ใต้ดวงตาตรงนี้ก็ขูดตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นไป ต่อไปส่วนแก้มก็ลากตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปครับ ตรงบริเวณปากตรงนี้ก็คือตั้งแต่ตรงกลางจากทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็ลากขึ้นไปจนถึงตรงนี้เลยครับ ต่อไปส่วนกลางของจมูกของใบหน้าตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้ลากขึ้นไปแล้วตรงจมูกให้ลากลง ให้เน้นจุดตรงนี้ด้วยนะครับตรง กลางใบหน้าตรงมุมตรงกลางปากตรงนี้ครับที่เป็นหลุมๆลงไปก็เน้นลงไปครับ ข้างๆจมูกตรงนี้ก็สำคัญครับเน้นลงไปเลยครับ ต่อไปบริเวณคางให้ขูดลงตรงกลางก็ให้ขูดลงครับ ต่อไป หลังจากขูดด้านซ้ายกับตรงกลางเสร็จแล้วก็มาขูดที่เหลือด้านขวานะครับ ก็ทิศทางเหมือนตรงกันข้ามกับของด้านซ้ายคือลากจากตรงกลางมาทางด้านขวานะครับ ก็เริ่มจากข้างบนก่อน ก็คร่าวๆก็มีเท่านี้ แต่ว่าสำหรับคนที่มีเวลาเนี่ย ผมอยากจะให้เน้นตรง ร่องระหว่างกล้ามเนื้อกับกระดูกที่อยู่บนใบหน้า คือจุดแรกที่สำคัญก็คือ ตรงโหนกแก้มตรงนี้ ถ้าคุณลองพยายามกดลงไป มันจะมีเป็นร่อง ตั้งแต่ตรงนี้ไล่ลงมาถึงจนถึงตรงนี้ครับ สามารถใช้นิ้วมือเนี่ยกดลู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 ดไปลูดลูดจากตรงกลางเคลื่อนออกมาข้างนอกได้ แล้วก็ถ้ามีเวลาคือให้ใช้อุปกรณ์กัวซาครับขูดไล่ตรงร่องตรงนั้นฮะ มันจะทำให้ เลือดและลมปราณ ที่คั่งอยู่ตรงนั้นครับไหลเวียนสะดวกขึ้นครับ จุดถัดไปคือตรงนี้ไล่ตั้งแต่ตรงนี้มันจะเป็นร่องตรงนี้ครับไล่มา จนถึง หน้าผากข้างๆตรงนี้มันก็จะมีหลุมๆเป็นร่องๆอยู่ครับ ก็ให้ใช้มือลากลาดลาดไปหรือก็ใช้อุปกรณ์กัวซากัวขูดไปครับ ก็ หลังจากขูดเสร็จแล้วก็ ให้ไปล้างหน้าออกถ้าสำหรับคนที่ใช้น้ำมันก็สามารถล้างหน้าออกได้ ส่วนถ้าคนที่ใช้ ครีมทาหน้าก็ถ้าไม่อยากล้างออกก็ไม่เป็นไรครับ ก็ส่วนตัวที่ผมชอบการทำกัวซาหน้าก็คือ1มันค่อนข้างประหยัด แล้วก็2มันทำให้สิวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหายไวขึ้น แล้วก็รอยแดงหายไวขึ้นมากครับ ขอบคุณครับ